Meeting กันในกลุ่ม ว่าอันนี้เราจะสรุปมาเป็นวินิจฉัยว่ายังไงนะอาจารย์ต้นเข้าใจไหม
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้ว
ว่า อ๋อไอแบบฟอร์ม
ไปจะต้องมีแบบสรุปผล ว่า grading กันน่ะ
ครับ
เป็นเลเวลไหน
ก็เดี๋ยวจะมีหน้าสุดท้าย
ขนาดเล็กอยู่ คือพวกนี้ยังเป็นตัวอย่างของที่เรียกว่ามันยังเป็นแค่เลเวล2ไง ที่ผมพูดถึงเพราะว่ามันไม่เห็นเหล็กข้างใน
อันนี้เดี๋ยวเราวัดความกว้างด้านแคบ ด้านนี้ด้านกว้างนะถ้าดูในผังเนี่ยนะฮะ
แต่เสาต้นในมันก็อยู่
มองไม่เห็นแล้ว
ในเสา
ต้นอีกต้นนึงจะหนักกว่าแต่
อันนี้ เสาต้นนี้นี่คือสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างคะ
ก็สอนให้เห็นว่าอาคารมันมีการโยกตัว
เคลื่อนไหว
แล้วมันก็ทำให้เกิดการแตกร้าว แต่ว่ามันเป็นการแตกร้าวในระดับที่ไม่รุนแรง
อืมระดับหนึ่งไหมคะเมื่อกี้ที่อาจารย์บอก
ก็คือ อันนี้น่าจะ1หรือว่า1กลางๆไป2ก็ผมก็จะบอกว่าระหว่าง1กับ 2ระหว่าง1กับ2มันก็มีแนวโน้มว่าไอ้ตรงนี้มันอาจจะแค่
ค่ะ ได้
เรามีวัตถุประสงค์ให้ทั้งหมด แต่ว่าการเกิดรอยร้าวเนี่ย ปกติเรา
อืม
ไม่ใช่เสาปูนใหม่แล้วไม่มีร้าวอะไรเลยไม่ใช่นะ
แต่ที่อาจารย์บอก
มันเป็นการออกแบบส่วนจะน้ำหนัก
เราไม่
ค่ะอาจารย์คะอย่างจุดตรงเนี้ยที่บอกว่ามันเป็นเสาถูกไหมคะเสาหลักโครงสร้างหลักใช่ไหมคะตรงเนี้ยสะท้อนให้เห็นอะไรอะคะอาจารย์คะ
อาคารนี้ดูแล้วไม่มีคานนะ ถ้า 10 กว่าปีก็น่าจะเป็น แล้ว 10 กว่าปีแต่เมื่อกี้บอก
ก็คือตอนนี้เนื่องจากว่าเรามองไม่เห็นว่าไอ้รอยร้าวตัวนี้ มันลึกเข้าไปถึง ด้านในของตัวเสาหรือเปล่าเพราะว่าปกติการก่อสร้างเห็นไหมมันเรียบเลยแสดงว่าเขาฉาบปูนไป
ค่ะ
ก็ได้ทาสีได้
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็ต้องผมก็เลยแนะนำให้ทางนิติว่าถ้าเจอเคสอย่างเงี้ยซึ่งน่าจะเป็นตัวที่ใหญ่สุดเนี่ยลองสกัดออกมาดู
อืม
ไม่ต้องสกัดทั้งหมดนะสกัดแค่บางส่วน นะ ส่วนที่เป็นปูนฉาบออกมาดูเพื่อจะพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วไอ้รอยร้าวที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันเข้าไปถึงตัวเสาจริงๆหรือเปล่า
อืม
ว่ามันเปลือกปูนหุ้มอยู่
ค่ะ
แล้วมัน
เราจะออกแบบ
เพราะว่าจริงๆถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้เรายังรู้สึกแบบว่าอย่างไกลตัวแต่เรา
คืนเดียวเนี่ยตอนนี้ห้องไลน์500มันเต็ม
มีด้านนอก
เขาก็ เดี๋ยวผมว่าด้านนี้จะได้มือผมบังไหม
ได้ครับได้อยู่ครับ
0.2
มา
เดี๋ยวให้น้องๆไปน้องๆวิศวกร
ครับ มันจะมีเสาสั้น เพราะว่ามันจะมีลักษณะของตัวที่เป็น barrier โผล่ขึ้นมาติดตามจุดต่างๆเพื่อกันรถไอ้ตรงเสาสั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นเสาที่ไม่ให้ตัว เนี่ยถ้ามันสั่นเรือนรุนแรงเนี่ยมันจะ เฉือน
ยังไม่ได้ล้างเข้าไปใน ครับ
พบว่ามีรอยร้าวที่เกิดขึ้นในผนังส่วนที่ไม่ใช่ผนังรับแรง นะครับแล้วก็มีรอยร้าวในส่วนที่ตัวเป็นตัวเสาบ้างแต่ว่า เป็นรอยร้าวขนาดที่เล็กๆแล้วก็ไม่ได้เป็นรอยร้าวใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนของการประเมินในระดับที่เป็นระดับแค่เลเวล2นะครับระดับสูงสุดคือระดับ4ระดับเลเวล2เนี่ยหมายความว่าได้ตรวจพบรอยร้าว นะครับแต่ว่ารอยร้าวเนี่ยไม่ได้มีขนาดใหญ่ที่จะกระทบต่อโครงสร้าง ก็แปลว่าทาง ประชาชนเนี่ยก็ยังคงมาเข้าพักอาศัยในคอนโดนี้ได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรอยร้าวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ควรจะซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะครับถ้าเป็นผนังในส่วนที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของผนังที่มันอยู่ทางด้านนอกของอาคารอาจจะโดนลมก็แนะนำให้เสริมเหล็กแล้วก็ฉาบปูนปิดเข้าไป นะครับก็จะช่วยทำให้ตัวโครงสร้างเนี่ยมันมีเสถียรภาพที่ดีขึ้นนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าอาคารนี้ยังมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่ครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็มีคำถามไหมครับจาก
มีคำถามไหมครับ
ค่ะ ก็ มีความกังวลใจค่ะอยากจะให้ฝากถึงประชาชนว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยู่คอนโดสูงเราสามารถสังเกตความผิดปกติภายในคอนโดตรงไหนได้บ้างที่ว่ารู้สึกว่ามัน
ครับ
ห้องเราเนี่ยไม่ปลอดภัยและอันตรายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือ จุดสังเกตเนี่ย ถ้าคอนโดหรือว่าที่พักอาศัยเราเนี่ยมันมีการสั่นไหวอย่างรุนแรงแล้วมันกระทบกับโครงสร้างเนี่ย ปกติมันจะมีเศษปูนหล่นลงมา
อืม
เพราะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่รอยฉีกหรือว่ารอยแตกโดยที่เศษต่างๆปูนเนี่ยสะเก็ดปูนมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ก็ยังตั้งข้อสมมติฐานได้ว่ามันยังไม่ได้กระทบต่อโครงสร้างหลัก ทีนี้ถ้ามันเกิดมีเศษปูนหล่นมาแล้วอันนี้ก็ต้องไปดูต่อไปว่าไอ้เศษปูนเนี่ยมันเป็นเฉพาะส่วนที่เป็นปูนฉาบหรือว่ามันเป็นส่วนที่เป็นปูนโครงสร้าง แต่ว่าประเด็นตรงนี้เนี่ย ประชาชนเนี่ยก็อาจจะดูไม่เป็นอันดับแรกเนี่ยผมเสนอแนะอย่างนี้นะฮะว่าให้แจ้งนิติบุคคล ให้เก็บเศษต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วให้นิติบุคคลมาดู นิติเขาจะมีความรู้มากกว่าแต่บางทีเขาอาจจะไม่ใช่วิศวกรนะครับในกรณีที่ประเมินไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ติดต่อมาที่สมาคมวิศวกรโครงสร้างประเทศไทยก็ได้ นะครับเราก็จะ ตรวจดูจากรูปภาพแล้วถ้าเห็นว่าจำเป็นเนี่ยเราก็จะเข้ามาตรวจสอบให้อันนี้ก็คือคอนโดทุกแห่งนะครับเราก็จะพยายามที่จะจัดสรรกำลังคนเพราะตอนนี้เรามีทีมวิศวกรอาสาของเราเนี่ย20
ครับ
ทีมด้วยกันนะครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดประชาชนได้มีความปลอดภัยแล้วก็มีความเชื่อมั่นในที่พักอาศัยตัวเองครับ
ค่ะในฐานะสภาวิศวกรนะคะตอนนี้เราได้รับการสมาคม
สมาคมวิศวกรโครงสร้าง
สมาคม
ฮะ
สมาคมค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราได้รับการร้องเรียนหรือว่าได้รับการร้องขอความช่วยเหลือมาทั้งหมดกี่เคสแล้วกี่พื้นที่แล้วมีไหม
อันนี้ให้อาจารย์พัฒนพงศ์
มีไหมคะ
ครับก็เบื้องต้นตอนนี้ที่มีเคสที่ติดต่อได้แน่นอนเนี่ยไม่ต่ำกว่า30เคสแล้วก็ยัง
ตอบ
อืม
มีที่ประสานกันอีกเรื่อยๆแต่เคสเนี่ยแบ่งหลายระดับด้วยนะครับ
อืม
เคสเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นหรือว่าเคสที่ต้องร้องขอผู้ชำนาญการพิเศษนะเพราะบางเคสมันเข้าสู่การระดับ3ระดับ4แล้วนะดังนั้นอันนี้ต้องคัดกรองกันอีก step หนึ่ง นะครับนั้นที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นส่วนคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะฮะ
บอกหน่อยได้ไหมคะระดับ3ระดับ4เนี่ยเป็นคอนโดลักษณะไหนหรือเป็นบ้านหรือเป็นอะไรคะ
จริงๆมันมีทั้งคอนโดมิเนียมและอาคารสำนักงาน
อืม
นะครับแต่ยังไม่ได้เป็นบ้าน
อ่า
นะตอนนี้ยังเป็นพวกอาคารขนาดสูงอยู่เป็นหลักครับ
อืมค่ะ
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีปริมณฑลทั่ว
ในกรุงเทพนะครับใช่ครับใช่ครับตอนนี้ทีมของเราเนี่ยก็รับดูแลในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงจนไปถึงชลบุรีสมุทรสาครนะพรุ่งนี้เราก็มีตรวจโรงพยาบาลสมุทรสาครด้วย
อืม
นะครับมีทีมอาสาอยู่ที่นั่นพอดี
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้เรารวบรวมวิศวกรอาสาได้สักประมาณกี่คนแล้วที่จะลงพื้นที่มาช่วย
ประมาณ 400-500 คนแล้วครับ
โอ้ค่ะ
นะครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะขยายจากกรุงเทพมหานครจริงๆต้องบอกว่าแผ่นดินไหวคราวนี้กระทบหลายจังหวัด
ค่ะ
แต่ว่าบางจังหวัดไม่มีอาคารสูง บางจังหวัดก็แรงเหมือนกันนะแต่ว่าพอเป็นอาคารเตี้ยเนี่ยความแรงเท่ากันเนี่ยแต่พอเป็นอาคารเตี้ยเนี่ยมันจะไม่กระทบโครงสร้างมากนักมันก็ของเคสกทมตรงเนี้ยบ้าน1หรือ2ชั้นเนี่ยไม่น่ากังวลเลย
อืม
เข้าไปได้เลยไม่มีปัญหาเลยครับแล้วผมก็จะไม่ไปตรวจด้วย <laughs> แต่ว่าให้ชาวบ้านตรวจกันเองเพราะโดยหลักแล้วเนี่ยอาคารเตี้ยๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่คราวนี้มันจะเป็นปัญหาเรื่องของตัวอาคารสูงที่เราต้องให้ความสำคัญจริงๆกับมัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ในส่วนของกิจกรรมของทางอาสาเราเนี่ยเราก็เมื่อกี้ท่านเลขาธิการบอกว่าเรามีในส่วนกทมกับปริมณฑลแต่ว่าเราก็กำลังขยายไปจังหวัดที่เป็นจังหวัดทางภาคเหนือทางเชียงรายทางเชียงใหม่
ครับ
นะฮะก็จะเป็นมีการเพราะเราก็มีวิศวกรอาสาในทุกพื้นที่ครับ
ครับ
โอเค
โอเค
โอเคครับ
โอเคขอบคุณ
ครับได้ครับโอ
ครับผมขอบคุณ
มากเลยค่ะ
เคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
เจนะ